วันนี้ก็มีคนโคราชมาหลายเลยเนาะข้างหน้านั่นเด็ดนั่นจ้าจ้าจ้าฉันเห็นแกแล้วหน้าคนโคราชมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละ มันไม่งามเลย อืม ก็พูดเสมอแหละคนบ้านเรามันไม่งามแต่ว่ามันน่ารัก หัวใจมันอ่ะหัวใจมันแก สมัยก่อนฉันไปซุ่มอยู่แถวท่าวัดเนี่ยติดคอยตักน้ำให้เขาสาวๆก็เชิงลู่นะเนาะ ไปไหนก็เล่าให้เขาฟังแต่เรื่องนี้มันประทับใจสมัยหนุ่มๆสาวๆก็ทำเป็นแบบก็ไปหาเก็บมะขามมะขามมันจะออกมะขามน้อยๆนะมะขามมะขามมะขามวัดมันเนาะลูกน้อยๆทำท่าทิ้งคุถังเอาไว้เด้ ทำท่าไม่เห็นเองแอบอยู่นะ ทำเป็นเดี๋ยวเองไปหามะขามกินก่อนเถอะเดี๋ยวสักครู่ก็ตักก็ได้ว่าเลย ทำท่าไม่เห็นเองก็ทำท่าแอบแอบตักหน้าให้เขา พอตักลงไปในบ่อวัดตักมาแล้วสาวๆมาเอ๊ะทำไมหน้ามาจากไหนหน้ามาจากไหนว้า รู้จิแล อัศจรรย์หรือวะ <laughs> แต่คือคือความซื่อซื่อของบ้านเราเนาะตะพานข่วยนี่แกจะไปพูด ยานคางแล้วตะพานข่วยเนี่ยมันคักนะ มันพูดยากนะคนอื่นก็ฟังมันไม่รู้เรื่องนะแต่ตะพานข่วยเนี่ย รอแกไปรอฉันเด้อฉันจะดูคอนเสิร์ตพงเทพวันที่ยี่สิบห้ารอก็ตะพานข่วยโอ้ยุงมัน ยุงนั่นเนาะคำว่าข่วยนะครับบางท่านอาจจะจังหวัดอื่นมันแปลว่ามัน มันมันสอดกันเกี่ยวกันมันมันยุ่งมัน มันข่วยนะครับมันข่วยนะฮะ มันข่วย บ้านผมตะพานข่วยมากเลยครับถ้าจากสระบุรีไปเลยไปถึง ถึงปากช่องก็ทางแยกเขาใหญ่ก็ข่วยอยู่นั่นแหละข่วยซ้ายข่วยขวา ก็จะออกตรงนั้นเนี่ยก็โอ้ข่วย พอเลยตั้งแต่ไปถึงสีคิ้วอีกแหละสีคิ้วก็ข่วยอยู่ ก็จะถึงโคราชโอ้ข่วยหมดวัน <laughs> เวียนนาเลยครับบางทีกำลังตึงๆเนี่ยรับ ดื่มสุราไปสักแก้วสองแก้วเดี๋ยวนี้คอไม่นุ่มไม่ค่อยดีทานทานเยอะแค่สองแก้วแล้ว ถึงสะพานข่วยเข้าช่องผิดค่ะ กลับมาร้านเก่าอีก สงสัยมันจะไม่ถึงว่าหน้ามันเอาที่แก้วที่อะไรแหละเออหาเรื่องวน กลับมาถึงร้านมันเอ้ากลับมาทำไมเรากูเข้าสะพานข่วยพิษช่องพิษรูปเออเด้ออ้างที่จริงอยากกินเหล้าต่อกับเพื่อน อ่ะมันอ้างมันอ้างไอ้หมอนี่มันใช้สะพานข่วยเป็นประโยชน์ <laughs> กลับไปลอยกระทงนะครับเดี๋ยวผ่านสะพานข่วยก็ตั้งสติให้ดี แต่เสียเดียดายเนาะทางทางใต้เมื่อไปมาเขาก่อนเนี่ยไม่มีสะพานข่วยเลย ไม่มีเลย มีแต่มีแต่ทางตรง เรียกว่าอะไร ตรงซิงดิ้ง แล้วทางน้อยด้วยเนาะทางทางใต้สงสารวันนี้ก็ยังไงรัฐบาลชุดใหม่ก็ฝากทำสะพานข่วยเพิ่มด้วยเนาะทางภาคใต้ แล้วพอถึงสะพานข่วยก็เราก็จะเลี้ยว ที่เขาบอกว่า ทางไปเขาใหญ่ กว่าจะเป็น ต้นไม้ยืนต้น สูงหยัดยืนใหญ่โตงดงาม เนิ่นและนาน ที่สั่งสม เป็นร่มเงา ให้ดอกงาม ยามที่คน นั้นต้องการ กว่าจะเป็นสายทานล้นหลาก ไหลราเริงหล่อเลี้ยงผู้คน เนิ่นและนาน ที่ปลาน้อยร้อยเส้นใหญ่ ว่ายถักทอเป็นทานทองให้ผู้ทุกทน คือเขาใหญ่ถิ่นไพรพันนา ถิ่นสัตว์สา ราเริง ล่องลอยมีเสรี มีเกสรร่อนความงดงาม ตามความฝัน ขอพ้องเรา จงร่วมกัน ปกป้องฝัน ปกป้องทานบ้านพงไพร เป็นเขาใหญ่ ที่ยืนยาว คือเขาใหญ่ถิ่นไพรพนา ถิ่นสัตว์สา ราเริง ล่องลอยมีเสรี มีเกสรร่อนความงดงาม ตามความฝัน ขอพ้องเรา จงร่วมกัน ปกป้องฝัน ปกป้องทานบ้านพงไพร เป็นเขาใหญ่ ที่ยืนยา ก็เขาใหญ่ผมขออนุญาตพูดคุยตามภาษาคนบ้านเองเท่านั้นว่า มันมีปัญหาอยู่ว่าคือการนักท่องเที่ยวขึ้นเขาใหญ่ปีหนึ่งระหว่าง แปดแสนถึงหนึ่งล้านคน ไอ้แปดแสนถึงล้านคนไม่ใช่ขึ้นทุกวันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเสาร์อาทิตย์ก็เฉลี่ยหนึ่งเป็นอาทิตย์เสาร์อาทิตย์หนึ่งก็เป็นหมื่นๆนะครับ ทีนี้ ปัญหามันอยู่ที่ว่า ขยะเนี่ยมัน มันไม่มีที่ที่เก็บมันไม่พอ ไม่ใช่ไม่มีที่ทิ้งนะครับคือขยะบนเขาใหญ่เนี่ยจะเอาถังเปล่าๆพลาสติกไปไม่ได้ครับ พี่แกกระทืบแหลกหมดแหละ เงี้ยวเงี้ยวมีอะไรกินเบิ้งเออไม่มีกระทืบแตกเลยพลาสติก ทีนี้ก็ต้องก่อเป็นถังปูนถังอะไรเยอะๆมันก็ถ้ามากๆมันก็ดูเกะกะไม่งามตาฉะนั้นบางทีนักท่องเที่ยวก็ไม่รู้จะทิ้งไหนก็ขออนุญาตนะครับขอเก็บกลับมาผมก็เก็บขยะอยู่ทุกวันอาทิตย์ แต่วันอาทิตย์หนึ่งผมจะมีสมาชิกขึ้นเขาใหญ่ใช้รถสองคันจะใช้เงินค่าน้ำมันค่าค่าเข่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่ออาทิตย์บางอาทิตย์ก็นักศึกษาจากสถาบันราชภัฏจากรามคำแหงหรือจากม.กรุงเทพจากอะไรต่อไปเขาจะโทรศัพท์ไปแล้วจะไปรอที่ปากช่อง ผมก็เอารถรับขึ้นไปแล้วก็มีเข่าห่อกันคนละห่อเก็บขยะหรือบางทีก็ช่วยการจราจรอย่างลอยกระทงเนี่ยโอ้โหแน่น แน่นมาก